กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตอนนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น้องสันติเอาหลานพี่น้องเอ้ยน้องแพร เอาน้องอีก
ปะลุง
เอ้ยบัวแก้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหลานน้อยเอ้ย
ไปใส่ต่างใหม่ปะลุงเอ้ย
โอ้ ไปบอกต่างใหม่ ไปบอกหูมาใหม่แม่เพิ่นพาไปบอก อ่า ใส่ต่างใหม่พี่น้องแพร ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ดื้อค่ะ อุ้ย อุ้ยวาย อืม เอาเอาสบายดีป่าลุง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อายเอ้ยเอ้ย อืม มีน้องแพ้สิไปใช่มั้ยนี่
ปล่อยงัวไป
อืม น้องแพ้สิไปปล่อยงัว ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็สิไปปล่อยงัวกันพี่น้องเอ้ยกับน้องสันติพี่น้องเอ้ย
เมื่อได้เอ็ดเอา
สิมารีวิวงัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ อืมโธ่โห แม่เพิ่มแม่พูนพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม แม่เพิ่มนี่พี่น้องเอ้ย สงสัยตั้งครรภ์แล้วพี่น้องเอ้ยปีหน้านี่ก็สิได้ออกลูกแล้วเนาะ
มาพี่
อืม เอาแม่ใหญ่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืมแม่ดำออกก่อน น้องชายผลตามมาตำหลัง นี่ มาวันนี้ก็แม่เพิ่มพี่น้อง แม่เพิ่มนี่คือว่าเพิ่นตั้งครรภ์แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตัวอ้วนๆแม่พูนพี่น้องต่อมา เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้แหละพี่น้องเอ้ยผู้ หัวน้อยก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ทองแบ่งไปแล้วพี่น้องลายๆ อืม ทองแบ่งกับทองแดงไปแล้วพี่น้องผู้ ตัวสีลายเป็นทอง ทองแบ่งกับทองแดงพี่น้อง อืม รวมกันหมดก็มีอยู่ หกเจ็ดโตเนาะ ไว้ในคอกเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นงัวน้องบิ๊กบูมกับลูกพี่น้องเอ้ยแม่นี่ นี่ นี่อันนี้เป็นงัวลูกงัวของเฮาแหละพี่น้อง น้องงัวน้อย ตอนนี้เราก็สิเอามาส่งเขาหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย วันที่ว่าเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกอะไรพี่น้อง ให้มันเข้าไปหากินพี่น้องเอ้ย พากันไหลมากับน้องสันติพี่น้อง ไหลมาส่งมันนี่ก็เป็นวันพระพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังไม่ได้ลงอันวัดลงอันนั้นพี่น้อง มาส่งงัวก่อนพี่น้องเอ้ยปล่อยงัวก่อน แม่เพิ่มแม่พูนนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่คือสิออกลูกเลยเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ แม่เพิ่ม แม่เพิ่มนี่ ถือตั้งครรภ์เลยพี่น้องเอ้ย เป็นท้อง ปีหน้านี่คือคือสิ ได้น้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องหมาก็มานำ มาฮอดนานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พากันลงหากินแล้ววันนี้พี่น้อง ตัวสีแดงน้องนำผลนะพี่น้องเอ้ย พาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย หลังจาก เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง แม่เพิ่มแม่พูนนี่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณ เพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นมั่นๆเฮงๆ สิ ได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยปีหน้านี่คือว่า เพิ่นก็สิได้ลูกแล้ว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพพู้นแหละเนาะ คุณสุชาติวรวิทย์จรุงวัฒน์ที่ว่าเพิ่นซื้องัวให้สองโตวพี่น้องเอ้ย เป็นแม่เพิ่มกับแม่พูนเนาะ สองโตพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง ญี่ปุ่นเพิ่นแหละที่เพิ่นซื้อให้อีกหนึ่งโตพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ได้มานำหมู่มันพี่น้อง เอาปลาให้มันไปนำงัวปลาให้มันไปนำงัวพี่อุ้ยงัวเอออุ้ยเนาะ แม่บุญคุ้มพี่น้องเอ้ยเป็นสามโตขอขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ให้เจริญในหน้าที่การงาน เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ ราบรื่นไปด้วยดีเด้อ คิดหยังทำหยังก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ บ่เงินมาบ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่หน้าบ้านบ่เงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไถเด้อ ให้มีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไถพู้นแหละ เหลือใช้เหลือจ่ายให้ได้ทำบุญแบบซี้ไปตลอดเด้อมันมาเฮงๆกันเบิดสู่ผู้สู่คน แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจบ่าวต่าย ขอให้มันมาเฮงๆกันเบิดสู่ผู้สู่คน ขอให้รวยๆกันเด้อ โอ้เถียงหน้าหน่อยพ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ลูกตาลก็ออกหลายเลยพี่น้องโอ้ เบิ่งเขาใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ดกดกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมากมันบ่ทันใหญ่ ต้นตาลคู่พี่น้องเอ้ย หน้าบ่าวต่าย พากันหาเลาะหากินไปทางนั้นล่ะพูพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทองแบงคือมันแล่นหันแท้น้อ โอ้น้องหมาก็มานำพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ เพิ่นอยากหยอกหมาเนาะ งัวน้อยเพิ่นอยากหยอกหมาเนาะอันนั้น อยากหยอกน้องหมาพี่น้องเอ้ย สามโตไปนำกันเลยพี่น้อง แม่พูนพี่น้อง แม่พูนนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยจะไหนก็ได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พากันมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยกับน้องสันติ อันนี้สิเป็นแม่พูนพี่น้อง แม่พูนนี่ก็ใหญ่แล้วตัวอ้วนๆพี่น้องเอ้ย อื เดี๋ยวเพิ่นอยากดื้อได้พี่น้องตัวนี้มันบ่อยากให้เขาใกล้ บ่คือไม่เพิ่มเนาะเพิ่นน่ะ เฮ้ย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  มามันมาอยู่ใกล้เราได้พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่มนี่อืมอ่า อืม อืม <laughs> โอ้บายก็ได้พี่น้องจับก็ได้บายก็ได้ เบ้อ ว้าย <laughs> ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องใช้ต้องใช้มีลูกเลยเนาะ ต้องใช้มีลูกแหละอ้วนๆ ปีหน้านี่ก็สิได้น้องแล้ว มาปล่อยงัวเลี้ยงงัวกับน้องสันติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปล่อยมากินหญ้ากินหยังอยู่หน้าเขานี่แหละพี่น้อง งัวน้อยก็สามโตพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวแดง บ่าวทองแบก <laughs> ทองแบกก็เป็นกันกะ อืม เป็นกันการลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ หยอกกันอีก ทองแบงทองคำพี่น้องเอ้ยใช้ชื่อให้สองโตออกมา ออกมาปีเดียวกันเลยพี่น้อง อืม อืม ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย หลายโตเติบแหละ โอ้น้องชันติขี่งัวอีก มันบ่ดื้อเนาะ งัวเฮามีจักโต ได้จักโตเลย แม่แม่ใหญ่ตัวหนึ่งผู้ข้างหน้า
เจ็ดโต
ได้เจ็ดโตเลย แม่บุญคุ้มได้โตหนึ่ง
เก้า แปด
อ่า พี่น้องเพิ่นถามว่าน้องชันติเป็นหยังคือบ่เข้าโรงเรียนเพิ่นว่า เพิ่นสิมาช่วยครอบครัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า น้องสันติเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปเนาะ แบบว่าเพิ่นหยุดเรียนมานี่ก็หลายปีแล้วเพิ่นก็เลยบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย เลยสิช่วยครอบครัวเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หาอยู่หากินเนาะ อืมโหเอ้อไปดื้อเด้พี่น้องเอ้ยแม่บุญคุ้ม อันน่ะ อันแม่แม่เพิ่ม แม่บุญคุ้มมาอยู่พูนไปนำงัวเอ้ยอุ้ยพุ่นเลยเนาะ ซื้อนำน้องน้องสาวเอ้ยเอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยแม่น้องลำเพิ่นขายให้พี่น้อง แต่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยไปแล้วบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยโอ้ยหลังจากเกี่ยวข้าวนาแซงนาปังแล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องทุ่งกว้างกว้างบาดนี้ ตอนนี้กำลังแดดกำลังเริ่มออกเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยไปเลยบาดนี้ย่างมาหาเลยเอ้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 ยนั่นละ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 เออบ่ดื้อคักพี่น้องเอ้ยมักอยู่ใกล้เด้อพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าสีครามงามงามตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยอากาศกะสดชื่นบริสุทธิ์อืมมาอยู่ใกล้อีกแล้วตัวใหญ่แล้วพี่น้องอ้วนๆนะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
โอ้มาทองคำกับทองแบ่งไหลกันเลยน้องหมาก็หาหนูอยู่พูนพูพี่น้องลาพ่อพี่น้องไปก่อนขอขอบคุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพ่อพี่น้องเด้อ